ครับวันนี้คณะของสามเณร วัดสามชุกนะครับ ก็ออกรับบิณฑบาตเป็นวันที่2นะครับ วันนี้ เรามาเริ่มตรงบริเวณ ตรงข้ามกับหน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสามชุกนะครับ ครับก็คุณวัดดีนะครับมาร่วมตักบาตรที่หน้าบ้านเลยนะ ครับวันนี้คณะของสามเณรวัดสามชุกนะครับก็ออกรับบิณฑบาตเป็นวันที่2นะครับ ซึ่งมาจอดรถอยู่ตรงบริเวณตรงข้ามกับสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสามชุกนะครับ ก็ได้รับ การอุปถัมภ์จากพี่น้องชาวตลาดสามชุกของเรานะครับ วันนี้ที่มาร่วม ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งกันนะครับ ก็ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกสำหรับปีนี้นะครับ ก็ยังไม่เคยมีใครนะครับที่ออกมา ติดตามการรับบิณฑบาตของ สามเณรวัดสามชุกนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านที่ ทำบุญแล้วก็ได้ชมกันนะครับ ครับตอนนี้สามเณรก็จะ เข้าสู่ตลาดร้อยปีสามชุกนะครับ ก็จะขึ้นสะพานพรประชาไปยังตลาดนะครับ ก็ไปตามซอยต่างๆนะครับของตลาดสามชุกนะครับ นักข่าวไม่ได้เจอกันนานเลย เมื่อก่อนมาทำงานใหม่ๆก็ได้อาศัยร้านป้าขาวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว ทุกวันนี้น่าจะเลิกแล้วมั้ง นักข่าวเลิกขายแล้วดิ เลิก10 กว่าปีแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วนะ
ทีเดียวเลยนะ
หลังยกบังยกบังยกบัง
ว่าตกไหนวะ
ตอนนี้ให้ดูมุมนะครับของ ตลาดร้อยปีสามชุกของเราบนสะพานพรประชานะครับ นี่ มุมนี้เป็นมุมคลาสสิกนะครับที่ ใครมาก็จะมายืนถ่ายรูป บริเวณนี้นะครับ ก็ผ่านตรงป้ายตลาดร้อยปีนะครับบนถนนเลียบนาทีนะครับแล้วก็มา รับบาตรที่ร้านเจ๊ม้อยเล็กนะครับร้านกาแฟ ท่าเรือส่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาก็จะมาหานั่ง ทานกาแฟกันนะครับที่ ร้านนี้นะครับเรียกว่าอยู่คู่กับตลาดสามชุกมาตลอดเลยนะครับร้านนี้ ร้านของเจ๊ม้อยเล็กนะครับ
ขอเรียนเชิญพ่อแม่ญาติพี่น้องมาใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งด้วยกันนะคะ
ครับก็ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องมาใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งด้วยกันนะคะ
ที่ได้จากการ ตักบาตรของพี่น้องชาวสามชุกของเรานะครับก็จะไปนำไปเลี้ยงกับ สามเณรในโครงการนี้นะครับก็ยังอยู่อีกหลายวันนะครับผ่านมาประมาณ ยังไม่ถึงประมาณ5วันนะครับที่โครงการนี้ได้จัดขึ้นมานะครับเมื่อวันที่5ที่มีการ ก็ตอนนี้ผ่านร้านขายยาสามชุกโอสถนะครับ อ้าวพูดไปเน้น ประชาสัมพันธ์ไป
ขอเรียนเชิญพ่อแม่ญาติพี่น้อง มาใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งด้วยกันนะคะ
ครับช่วงนี้ก็ผ่านร้านขายยากิติพงศ์ฟาร์มาซีนะครับ ก็เจ๊สมพรนะครับออกมา ใส่บาตรให้กับสามเณรในวันนี้นะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับร้านระเบียงนะครับ ร้านจำหน่ายเทปซีดีนะครับเรียกว่าอยู่มานานนะครับสำหรับร้านนี้นะฮะ เที่ยวตลาดสามชุกก็ แวะหาของอร่อยของตลาดร้อยปีสามชุกของเรากินได้นะครับเพราะว่าสามชุกก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของ พี่น้องทั่วไปแล้วก็ ปีนี้ สงกรานต์ปีนี้นะครับก็คงจะมาเที่ยวกันเยอะนะครับที่ตลาดร้อยปีแห่งนี้ของเรานะครับ เราผ่านบ้านขุนจำนงนะครับ ก็เป็นบ้าน3ชั้นบ้านไม้นะครับ ก็ทางตลาดสามชุกของเราก็อนุรักษ์ไว้นะครับให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมกันกับบ้านขุนจำนงนะครับที่ ตลาดร้อยปีนะครับตอนนี้เราก็สิ้นสุดซอย2แล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้าซอย3ซอย4ซอย5นะครับ
นะที่มาให้การสนับสนุน
ครับเราก็ได้รับ แรงศรัทธานะครับจาก
การบิณฑบาต โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนสำหรับในวาระนี้
ญาติโยมชาวตลาดสามชุกตลาดร้อยปีนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าทุกซอยนะครับตอนนี้เราก็จะ เข้าสู่ถนนเลียบนาทีนะครับ
ซึ่งในขณะนี้
ริมชายคลองแม่น้ำท่าจีนนะครับแล้วก็จะไป
คณะ สามเณรภาคฤดูร้อน
เข้า ซอย 3นะฮะ
ที่กำลังเข้าสู่
ครับช่วงนี้นะครับเราก็ผ่านศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสามชุกของเรานะครับ
ซึ่งในขณะนี้ก็เรียนเชิญศรัทธาสาธุชน ได้
ครับช่วงนี้นะครับเราจะเข้าสู่ซอย3นะฮะ ของตลาดร้อยปีนะครับ
ใส่เลยใส่ทั้งทุ่งเลยก็ได้
ก็จะมี ญาติโยมทุกท่านนะครับที่ นำข้าวสารอาหารแห้งนะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรกับทางคณะของวัดสามชุกนะครับก็นำสามเณรมานะฮะ ฤดูร้อนทุกปีนะครับ วัดสามชุกของเรา ก็ปีหน้าอยากจะให้ นำบุตรหลานของท่านนะครับมาร่วม บวชเณรกันนะครับ กับช่วงนี้นะครับเราก็เข้าสู่ซอย3นะฮะ ตลาดร้อยปีนะฮะ ก็น้องๆเณรของเรานะครับ หลายท่านเห็นก็เอ็นดูนะครับมีทั้ง ตั้งแต่เล็กเลย7 ขวบ8 ขวบยัน14 15เลยนะครับที่มาร่วมโครงการนี้นะฮะ ก็อนุโมทนาบุญกับ พ่อแม่นะครับปู่ย่าตายายของสามเณรนะครับที่มา ส่งบุตรหลานของท่านมาบรรพชาสามเณรของวัดสามชุกนะครับ วันนี้นะครับที่เราออกรับบิณฑบาตที่ตลาดร้อยปีแห่งนี้นะครับ ทางวัดของเราก็จะนำข้าวสารอาหารแห้ง ไว้ใช้ในกิจการของวัดด้วยนะครับไม่ใช่ใช้เฉพาะ การบวชเณรเท่านั้นนะครับ เพราะว่าต้อง ไว้เลี้ยงคณะของเข้าค่ายพุทธบุตรนะครับของนักเรียนนักศึกษาตามโรงเรียนต่างๆนะครับที่จะส่งลูกหลานมา อบรมณที่วัดสามชุกแห่งนี้นะครับทางวัดสามชุกก็ต้องเลี้ยงดู กับ คนที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดสามชุกนะครับก็ขอเชิญนะครับพี่น้องชาว ซอย3นะครับ มาร่วม ทำบุญ ครับช่วงนี้นะครับเราก็ จะออกปากซอย3นะครับเดี๋ยวจะเข้าซอย4นะฮะแล้วก็ผ่านไปซอย5ตรงตลาดแผงลอยเก่านะครับท่านายเจริญนะฮะ ครับก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมนะครับที่อนุเคราะห์ให้กับทางวัดสามชุกนะครับ มาร่วมตักบาตรข้าวสารเดี๋ยวรอสักครู่ครับ สำหรับ วิดีโอที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับก็ต้องขออภัย ท่านด้วยครับภาพอาจจะมีการไหวบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่า ผมถ่ายทั้งกล้องถ่ายรูปด้วยนะครับและก็ถ่ายวิดีโอด้วยนะฮะ ก็เลยอาจจะภาพไหวๆหน่อยนะฮะ เราใช้กล้อง GoPro 6 นะครับหลายปีมาแล้วนะครับเดี๋ยวมีตังจะหา GoPro 12 สักตัวนะครับหรือว่า ของ DJI ตัวเล็กๆนะครับ
ตามนี้
ครับขอเรียนเชิญพี่น้องชาวซอย 4 นะครับที่เตรียมข้าวสารอาหารแห้งและก็สิ่งของนะครับที่จะมาทำบุญตักบาตรกับคณะสามเณรวัดสามชุกนะครับ
ทุกท่าน ซึ่งในขณะนี้ก็ เอาไปในขึ้นหน้าเลยลูกในขึ้นหน้าไปเรื่อยๆในขึ้นหน้าไปเรื่อยๆลูกขึ้นหน้าไปเรื่อยๆ
ครับตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสู่ซอย 4 นะครับ ก็ ขอบใจน้องมากนะครับที่มาช่วย
ต้องขออนุโมทนา
วัดของเราช่วยขนของนะครับตอนนี้คนของเรามีน้อยพอดีมันหลายซอยด้วยนะฮะ
กับคณะศรัทธาสาธุชนอนุโมทนากับญาติโยม เพื่อ เป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามมกุฎราชกุมารี นะซึ่งในวันคล้ายวันพระราชสมภพ นะซึ่งในครั้งนี้ก็ ในการจัดกิจกรรม นะ โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ที่กำลังเดินรับศรัทธาของ สาธุชนนะที่ ซึ่งในวันนี้ก็ต้องอนุโมทนากับคณะ ศรัทธาสาธุชน ที่ได้ให้การอุปถัมภ์ โครงการบรรพชา
ค่อยๆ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 
เอาวางไว้นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวให้รถสำล้อมารับ เดี๋ยวให้รถสำล้อมารับ
ช่วงนี้เราผ่านหน้าร้านสุรทินวิทยุนะครับซึ่ง ร้านสุรทินนี้เคยให้ลูกชายไปบวชมานะครับ แต่ก็หลายปีแล้วบอกว่าตอนนี้อายุ24ปีเลยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับกับคุณมงคลนะครับ ที่ นำลูกไปบวชนะครับ ครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะออก ด้านหน้าถนนนะฮะเดี๋ยวเพื่อจะเข้า ตลาดเช้านะครับ เราก็ผ่านถนนมิตรสัมพันธ์นะครับตรงบริเวณซอยธนาคารกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็จะนำคณะสามเณรออกรับบิณฑบาตที่ตลาดเช้านะครับของ ตลาดสามชุกของเรานะครับมีพี่น้องมาจับจ่ายแล้วก็ คณะแม่ค้าก็คงจะเตรียมตัวตักบาตร ก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องชาวตลาดสามชุกนะครับหรือว่าท่านที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ตลาดเช้าวันนี้นะครับจะร่วม ตักบาตรกับคณะสามเณรนะครับน้องๆสามเณรวัดสามชุกของเราปีนี้นะครับ ก็ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับหรือว่าจะนำปัจจัยถวายนะครับเพื่อใช้ในกิจการของวัดสามชุกวัดสามชุกไม่ได้มีบวชเณรอย่างเดียวนะครับก็จะมี อบรมต่างๆนะครับเข้าค่ายพุทธบุตรนี่ก็เป็นประจำนะครับเดี๋ยวโรงเรียนเปิดเทอมมานี่ก็คงมีมหาลัยมีโรงเรียนต่างๆนะครับส่ง เด็กๆมาอบรม เข้าค่ายพุทธบุตรนะครับ ก็ อนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาวตลาดสามชุกนะครับ และก็ท่านที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ อนุโมทนากับพี่ตึงด้วยนะครับพ่อค้าหวยนะฮะปีนี้ขอให้มีรางวัลที่หนึ่งเข้าแผง <laughs> ก็ อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับขอให้ท่าน อายุยืนนะครับแล้วก็ค้าขายร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะฮะ ที่มาร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกับน้องๆสามเณรวัดสามชุกนะครับ
เขาเตรียมของไว้เด็กก็
น่าจะผ่านนะเห็นเขาบอกว่าจะไปร้านหมอสัตว์นะหมอสัตว์เห็นว่างั้น
อ๋อ
นะผ่าน เดี๋ยวผมจะบอกให้ผ่าน ครับก็อนุโมทนาบุญกับร้านบุญนำการเกษตรนะครับเดี๋ยวบอกจะรอใส่ ที่ หน้าบ้านนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็จะ เห็นพระคุณเจ้าบอกว่าจะผ่านร้าน เพื่อนสัตว์เลี้ยงนะครับร้านสัตวแพทย์นะฮะ ของสามชุกเรานะฮะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ ซอยธนาคารกรุงไทยเข้าเส้นแผงลอยนะครับ
ตามไปรับของเขาหน่อย มาทางนี้หน่อยแกเดินไม่ไหวสามเณรนี่ทางนี้หน่อย
ทางนี้หน่อยมาต้อง
เดินไม่ไหว
จาน
เอาวางบนลังเลยก็ได้ไหม
และขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้ทราบว่าวันที่ 11 เมษายนออกรับบิณฑบาตตลาดสามชุกและขอให้ท่านได้เตรียมความพร้อมเพื่อทำบุญในครั้งนี้ คร ครับวันนี้มาร้านขนมครกคุณ วิเชียรใช่ไหมคุณวิเชียร บอกขนมครกโบราณด้วย ทำยังไงเป็นขนมโบราณ ครับช่วงนี้เราก็ผ่าน ร้านอรุณฟาร์มาซีนะครับ เจ้าของก็ ออกมาใส่บาตรนะครับ ให้กับคณะสามเณร ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องชาวตลาดสดสามชุกนะครับ ตลาดเช้านะฮะแล้วก็พี่น้องที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับมาร่วมกันทำบุญตักบาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งให้กับคณะของพระภิกษุสงฆ์สามเณรของวัดสามชุกนะครับ ก็เพื่อจะนำสิ่งของต่างๆที่ท่านร่วมทำบุญในวันนี้นะครับไปใช้จ่ายในกิจการของสงฆ์นะฮะ ครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะครับที่มา ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้นะครับ ให้กับคณะของพระภิกษุสงฆ์และก็สามเณรวัดสามชุกนะครับ ครับก็สามเณรให้พรกับญาติโยมนะครับ นำบุตรหลานของท่านมาร่วมบรรพชาสามเณรกันนะครับปีหน้าบวชเณรภาคฤดูร้อน ช่วงปิดเทอมนะครับลูกหลานไม่รู้จะ ให้ไปทำอะไรที่ไหนก็มาให้วัดเลี้ยงให้กันเลยกันนะครับ ความปลอดภัยของวัดสามชุกเราขอรับประกันนะครับไม่มีเป็นข่าวเหมือนกับที่อื่นๆนะครับ เพราะว่าที่วัดนี้ไม่ใช่ว่าจัดมา5 ปี 10 ปีนะครับ40 กว่าปีแล้วนะครับที่โครงการนี้จัดขึ้นมานะครับ ก็ผ่านร้านเอกวานิช แล้วก็ตรงข้ามนี้ก็เป็นสาวยาคูนะครับสาวยาคูก็ออกมาใส่บาตร ให้กับสามเณรของวัดสามชุกเรานะครับ
เลยนะสามเณรให้พรโยมหน่อยสามเณร
ก็วันนี้ร้านอุกลมนะครับโทรให้ มารับหน่อยพอดีเราจะออกกันแล้วนะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับกับน้องวันดีนะฮะ ผู้บริหารร้านอู่กลม ก็ที่นี่เป็นศูนย์ตลอนะครับ รับทำประกันด้วยอะไรด้วยนะครับก็มาใช้บริการกันได้นะครับ ผมเองก็มาใช้บริการที่นี่นะครับตลอแล้วก็ตรวจสภาพรถ
ที่มันเอาข้าวต้องมันมาใส่เลย
เอาข้าวสารใส่ก่อนเลย ใช่เพราะว่าเณรถือไม่ไหว
ครับก็เตรียมไว้เยอะนะครับสำหรับปูกลมนะครับ เราก็ ตีรถมารับโดยเฉพาะเลยนะที่ร้านนี้เดี๋ยวเราก็จะก็ออกฝั่งโน้นไปร้านเสงพาณิชย์เด็กไทยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มา รับ บาตรตรงข้ามกับโรงพยาบาล สามชุกเทศกรนะครับของคุณหมอสมศักดิ์นะฮะ ช่วงนี้คณะ พระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดสามชุกนะครับ ก็ กลับมาจากการบิณฑบาตนะครับ มาถึงวัดพอดีนะครับ เพราะว่าแยกกันเป็นสองสายด้วยกันนะครับ ตอนหลังก็เลยไม่ได้เจอกันอีกเลยนะฮะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับ ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมทำบุญตักบาตรในวันนี้นะครับ สำหรับ คลิปวันนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ ที่ วัดสามชุกนะครับ ปีหน้านะครับอย่าลืมนะครับ แล้วก็ทุกๆปีนะครับ ที่วัดสามชุกมีโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับ 5 ถึง 25 เมษายนของทุกปีเลยนะครับ ก็นำบุตรหลานของท่านมา ร่วมบวชบรรพชาสามเณรนะครับ